วิธีวาดรูปใน CapCut แบบง่ายๆ ไม่ถึง 3 นาที พร้อมแล้วไปดูแม่นกจัดให้
เข้ามาที่แอป CapCut กดบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ ไปเลือกรูปภาพของเรามาหนึ่งรูป ปรับอัตราส่วนให้เป็น 9 ต่อ 16 แล้วขยายหน้าจอนะคะ ให้เต็มหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ แล้วคลิกเครื่องหมายถูก จากนั้นคลิกไปที่รูปภาพนะคะ ดึงรูปภาพออกไปให้อยู่ที่ระยะเวลา 7 วินาทีแบบนี้เลยค่ะ คลิกมาด้านหน้านะคะ มองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งสไตล์ แล้วไปที่สไตล์มังงะ คลิกเครื่องหมายถูก เขาก็จะได้เหมือนรูปภาพวาดนะคะ ทีนี้คลิกย้อนกลับ คลิกย้อนกลับจนเจอคำสั่งภาพซ้อน คลิกเพิ่ม Overlay ไปเลือกรูปภาพที่เป็นฉากหลังแบบนี้มานะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถทักหาแม่นกได้นะคะ มีให้นะ เสร็จแล้วให้เราขยายหน้าจอขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วเลื่อนภาพวาดไปให้สุดโปรเจกต์ คลิกย้อนกลับ แล้วให้เรามองไปหาคำสั่ง Mask แล้วไปที่หัวข้อ Mask สี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้เลยนะคะ คลิกกลับกัน เขาก็จะกลับด้านกันมาแบบนี้ ขยับกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นไปแบบนี้ก่อนนะคะ ให้เขาอยู่ตรงหน้าแบบนี้นะคะ ขยายออกมาให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วปรับความโค้งมน โดยปรับไปที่สามเหลี่ยมเล็กๆ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ดันขึ้นไปด้านบน เพื่อปรับความโค้งมน และก็ปรับความฟุ้ง แล้วติ๊กเครื่องหมายถูก แตะไปที่รูปภาพที่อยู่เลเยอร์ด้านบนนะคะ แล้วมองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่เรียกว่า Mask ไปที่ Mask แบ่งฉาก แล้วปรับความฟุ้งลงมานิดหน่อยนะคะ แล้วเลื่อนเขาขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ใส่ keyframe ใส่เพชร 1 เม็ดนะคะ เลื่อนมาที่ระยะเวลา 5 วินาที แล้วเราก็ไปที่ Mask ไปที่ Mask แบ่งฉาก ดึงเส้นแบ่งฉากลงมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วติ๊กเครื่องหมายถูก เลื่อนคลิปกลับมาด้านหน้านะคะ แล้วคลิกย้อนกลับ คลิกย้อนกลับ จนเจอคำสั่งที่เรียกว่าสติกเกอร์ ให้เราเลื่อนหาสติกเกอร์ตัวที่เป็นผีเสื้อตัวนี้นะคะ แล้วให้เราเลื่อนหาขนนกตัวนี้นะคะ คลิกเข้าไปแล้วติ๊กถูก แล้วก็ให้เราบิดนิดนึงนะคะ ให้เขาเอียงแบบนี้ แตะเข้าไปที่เลเยอร์ตรงที่เป็นสติกเกอร์ เลื่อนไปให้สุดโปรเจกต์ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เรากลับมาด้านหน้านะ แล้วดันขนนกขึ้นไปด้านบนก่อน ไว้ตรงนี้ แล้วใส่ keyframe ใส่เพชร 1 เม็ดนะที่ด้านหน้า แล้วก็ให้เราเลื่อนมาที่ 2 วินาที เลื่อนขนนกมาฝั่งขวามือแบบนี้ แล้ว keyframe เขาก็จะทำงานเองนะคะ แล้วก็ให้เลื่อนมาที่ 4 วินาที แล้วก็เลื่อนขนนกมาฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ให้เราเลื่อนเส้นแบ่งฉากมาที่ 5 วินาที แล้วก็เลื่อนขนนกมาฝั่งขวามือตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาที่ 6 วินาที แล้วก็เลื่อนขนนกมาไว้ตรงนี้ แล้วมองไปบาร์ด้านล่าง เจอคำสั่ง Animation ไปที่ออก แล้วไปที่หัวข้อเลือนหาย แล้วติ๊กเครื่องหมายถูก
อยากสร้างตัวตนสร้างรายได้สายตัดต่อมาเรียนกับแม่นกนะ แม่นกสอนง่ายเข้าใจเร็วรีบทักมาด่วนค่ะ